Look Lin สตูดิโอ ภูมิใจเสนอ ภารกิจพิชิตควนไข่หด ตอนนี้เราอยู่กันที่ควนไข่หดนะครับ ตั้งอยู่ก่อนถึงอุทยานเขาปู่เขาย่า เดี๋ยวเราขึ้นไปชมความสวยงามของกลางเบินกันครับ เอาน้องพลอยนำขึ้นไปเลย
บอกตัวเองทุกวันคอยย้ำอยู่เสมอ กลัวว่าเธอจะทนลำบากกับฉันไม่ได้ พยายามทำทุกทาง ให้เราสองคนสบาย รถยนต์กาไม้แค่แต่
เราขึ้นมาถึงกลางเบินกันแล้วนะครับ ระยะทางก็ไม่เยอะครับ ประมาณสัก 100 เมตรก็ถึงครับ มองออกไปก็เป็นสันเขาต่างๆ นะครับ นี่ถ้ามีทะเลหมอกคงสวยงามน่าดู